สวัสดีครับวันนี้วัน อังคารที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะฮะตอนนี้กำลังจะออกไปอำเภอนะฮะพ่อจะพาไปไปเอ่อ เอ่อไปอะไรนะ <laughs> ไป
ติดต่อเรื่องทหาร
เออนั่นแหละไปต่อกับทหารนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วผมจะไปเดือนเมษาแต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่ามันติดโควิดนะฮะก็เลย วันนี้ก็เลย จะไปดูจะไปถามเขาก่อนว่าวันนี้ไปไปได้ไหม แบบวันนี้ไปต้องต้องไปรอเขานัดไหมอะไรอย่างนี้นะ เออเดี๋ยวเราพอนั่นเสร็จแล้วก็ผมก็จะ ไปแม่กลองนะฮะนั่นแหละ นี่ก็มาถึงอำเภอแล้วฮะเออเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามันจะทำยังไงคือยังไง
เข้าไปติดต่อรับสัสดี
เออนั่นแหละ ตอนนี้ก็ทำเรื่องกันเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอให้สัสดีเขายื่นเรื่องอะไร อย่างนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งมานัดอีกทีเลยป่ะ โอเคเออ แล้วเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะฮะนั่นแหละไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวบุญมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ อร่อยนะฮะนั่นแหละ นี่นะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาวแม่บุญมีมีเจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทย <laughs> นี่แหละฮะ นี่นะฮะบะหมี่แห้ง เอ่อ <laughs> บะหมี่แห้งไม่งอกนะฮะ นี่แหละ อันนี้ ตอนตอนนี้ตอนนี้พ่อผมมาส่งที่เอ่อ ที่แม่กลองแล้วนะฮะตอนนี้ผมลงตรงหน้าโรงเรียนตะวรานุกูลโรงเรียนมัธยมเก่าของผม ผมไม่เข้าไปหรอกไม่รู้ไม่มั่นใจว่าตอนนี้มันเปิดเทอมหรือเปล่าแต่ยังไงก็ไม่เข้าไปอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่กล้าเข้าไปคนเดียวหรอกมันต้องมาหลายๆคนถึงจะ เข้าไปได้ แต่นั่นแหละฮะนี่ผมลงก่อนถึงเมืองนิดนึงเพราะว่าผมอยากจะเดินเล่นนิดหน่อยเพราะว่า สมัยก่อนพอตอนผมเรียนเสร็จอะ สมัยก่อนตอนเวลามันเลิกเรียนอะผมก็เดินไปเมืองจากทางนี้ทุกทีแล้วผมก็เลยอยากจะ มาเดินนิดหน่อยเพราะว่าผมคิดถึง <laughs> แบบตอนเย็นสมัยก่อนอะผมเดินตรงนี้ทุกวันเลย แบบ เดินจากโรงเรียนเดินข้าม เอ่อข้ามถนน ข้ามไม่ใช่สะพานลอยอันนี้สะพานลอยอันต่อไปแล้วก็เดินเข้าไปในเมืองเดินซื้อ กับข้าวซื้ออะไรแล้วก็นั่งรถเมล์กลับบ้านนะฮะ <laughs> แต่นั่นมันก็ตั้งนานแล้วนะตอนนี้ผมจะขึ้นปีสี่แล้วมันก็ต้องประมาณครั้งสุดท้ายที่ผมทำอย่างนี้ก็ ตอน ตอนจบม หกอ่ะก็สี่ก็เกือบสามสี่ปีก่อนแล้วนะ เอ้ย แม่งเวลามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน นั่นแหละฮะ <laughs> เดี๋ยวผมจะ ผมจะไปเดินเล่นในเมืองนิดหน่อยเพราะว่า เอ่อจะไปดูร้านหนังสือการ์ตูนด้วยแล้วก็จะไปดูด้วยว่าเพื่อนอยู่หรือเปล่านะฮะ อยู่บนสะพานลอยนะฮะ <laughs> ดูดูจากสภาพอากาศแล้วบางทีอาจจะมี น้ำไหลลงมาจากท้องฟ้า <laughs> โอ้โหคุณสื่ออะไรมึงเฮ้ยลืมเอาร่มมาเลย ก็ เออพอขึ้นมาบนสะพานลอยผมก็นึกอยู่นะว่า ทำไม ทำไมที่หน้ามอศิลปากร เขายังไม่เออ เขาไม่เขาไม่เขาไม่แบบมี ไม่มีสะพานลอยสักที แบบ ยังไงอะ แบบที่หน้ามอศิลปากรอะมันก็มีแบบเด็กนักศึกษาอาจารย์อะไรข้ามถนนกันเยอะใช่ไหม นั่นแหละ ก็คิดอยู่ว่าทำไมไม่สร้างสะพานลอยสักทีมันงกงบหรือไงหรือว่า ไม่อยากให้นักศึกษาปลอดภัย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าแบบ มันมันก็มีข่าว นะว่าแบบนักศึกษารถชนนักศึกษาโดนมอเตอร์ไซค์ชนหน้ามออะไรเงี้ยตอนข้ามถนน เออก็ไม่ยอมสร้างสะพานลอยสักทีไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต้องการอะไรนะ ตรงนี้ก็เป็นซอกซอยที่ผมเออ เดินเข้ามาประจำนะฮะปกติจะมีแบบมอไซค์พุ่งเข้ามาเลย <laughs> ผมก็เลยเออเลี้ยวซ้ายตรงนี้แทน <laughs> แล้วเข้ามาในตรงที่เป็นบ้านตรงนี้ อืมนั่นแหละ นี่คือทางเดินกลับบ้านผมปกตินะ อันนี้ก็วัดเพชรสมุทรวรวิหารนะฮะวัดดังวัดหลวงพ่อบ้านแหลมนะฮะ ปกติ ผมเดินผ่านวัดนี้ประจำแหละแต่จะเดินไปดูหน่อยว่าตรงหน้าวัด มีลูกชิ้นขายไหม เพราะว่าสมัยก่อนผมซื้อลูกชิ้น ร้านหน้าวัดนี้ตลอดเลยเพราะมันอร่อยนะน้ำจิ้มอร่อย ร้านลูกชิ้นไม่เปิดนะ <laughs> น่าเสียดายอยู่เหมือนกันก็เออถ้างั้นเดี๋ยวผมเดินไปดูแล้วกันเพื่อนอยู่หรือเปล่า สรุปเพื่อนไม่อยู่ครับสรุปร้านลูกชิ้นไม่เปิดเพื่อนไม่อยู่ อีเอ้ยถ้างั้นเดี๋ยว แล้วผมก็จะเดินไปดูไอ้ร้านขายหนังสือการ์ตูนแล้วกันว่าหนังสือการ์ตูนพวกที่ผมเออเก็บไปอยู่ มันออกหรือยังนะฮะโอเคร้านเปิดดีนะนึกว่าถ้าเกิดร้านไม่เปิดจะคือชิบหายเลยไม่รู้มามาทำไมละ อ่าสรุปได้โคนันเล่มร้อยมาแล้วก็ซื้อชินจังมาเล่มหนึ่งนะฮะนี่เดี๋ยวตอนนี้ ฝนดูเหมือนฝนมันกำลังจะตกแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาที่นั่งเล่นแถวนี้แล้วก่อนแล้วกันเพราะว่าฝนมันจะตกแล้ว นี่แหละฮะที่นั่งที่นั่งชิลที่นั่งเล่นของผม <laughs> ซื้อชาเขียวมาก็มานั่งชิลนั่งอ่านการ์ตูนในห้องน้ำโลตัส <laughs> นั่งอยู่มาชั่วโมงแล้วเดี๋ยว ออกไปเดินเล่นนิดนึงแล้วเดี๋ยวกลับไปที่เมืองเราออกไปหากับข้าวกินนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเพราะว่า เออที่โลตัสเนี่ย ที่มันเป็นที่นั่งอย่างนี้เพราะว่าแบบมันมี มัน มันไม่ค่อยมีใครมาเข้าไงแล้วก็เออ มันมีกำแพงปิดทั้งสี่ด้านแถมมีแอร์เปิดด้วย <laughs> แต่ถ้าเกิดร้านอะไรมันก็สะอาดมันก็นั่งได้อะ <laughs> นี่แหละที่ชิลที่ดีที่สุดนะฮะ นี่คือที่โลตัสนะฮะ โลตัสที่แม่กลองนี่คือมันมีสองฝั่งนะฮะ มีฝั่งนี้ที่เป็นเอ่อ food center แล้วก็แบบพวกร้านอาหารอะไร แล้วก็มีฝั่งหนึ่งที่เป็นส่วนห้างนะฮะ ไม่รู้ว่ามีโลตัสอื่นที่เป็นแบบนี้หรือเปล่า มันก็น่าจะมีแหละ นี่มันน่าจะใช่ที่เดียวในในโลก <laughs> ที่เป็นแบบนี้ แต่มันก็ ผมก็ไม่เคยเห็นโลตัสที่อื่นที่มันมันเป็นแบบนี้นะที่มันมันมีสองตึกแล้วก็มีที่ ระหว่างตรงกลางแบบเนี้ย เออ <laughs> แต่นั่นแหละ เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้แป๊บนึงนะครับเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในโลตัสแล้วไม่รู้ว่าจะซื้ออะไร <laughs> ก็เดี๋ยวนั่งชิลแถวนี้แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวไปหากับข้าวกิน นี่นะฮะ ผมเดินออกมาจากโลตัสแล้ว เมื่อกี้นั่งมอนั่งวินมอไซค์มาโลตัส เดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวเดินกลับเมืองดีกว่า เพราะว่า ฝนมันดูเหมือนจะไม่ตกแล้ว แล้วก็เอ่อ ผมอยากเดินนะ <laughs> ไม่อยากเปลืองค่าวินมอไซค์เยอะมันเดินแค่นี้เอง เมื่อกี้รีบมาไง เพราะว่านึกว่าฝนมันจะตกก็เลยไม่เดินมา ก็นั่นแหละเดี๋ยวเดินกลับดีกว่า นี่ไง เดินแป๊บเดียวก็ถึงเมืองแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ย ได้หมูสะเต๊ะมาถุงนึงนะฮะ <laughs> เมื่อกี้เดินเดินไปซื้อจากตรงนู้นมา นี่กำลังจะเดินกลับเข้าไปในเมืองแล้ว เมื่อกี้เดินอีกฝั่งหนึ่งของเมืองมาอีกฝั่งหนึ่งเมืองเพื่อมาซื้อหมูเต๊ะนี่นะฮะ เดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องซื้อหาซื้อกับข้าวไปกินพรุ่งนี้เช้าด้วย เฮ้ย ไม่รู้กินอะไรดีวะ หมูเต๊ะก็ไม่น่าจะอยู่ถึงพรุ่งนี้ อ่า นี่ก็เมื่อกี้นั่งรถเมล์กลับมา ถึง บ้านแล้วนะฮะ ตรงนี้หน้าตรงนี้คือหน้าปากซอยเข้าบ้าน <laughs> เดี๋ยวต้องเดินเข้าไปนิดนึง เดี๋ยวนี่ยังไม่ได้โชว์เลยว่า บ้านนี่เป็นไง ตอนที่เห็นในวิดีโอที่ผมถ่ายก็น่าจะดูออกแล้วว่ามันเป็นบ้านทรงไทย เดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ผมกำลังเดินเข้ามาก่อน ปกติเวลาผมกลับบ้านมาผมก็ต้องเดินเข้าซอยมาแบบนี้แหละ เดี๋ยวไอ้ตัวนั้นมันก็จะเห่าผม เดี๋ยวดูเลย นั่นไง เห่าละ <laughs> เออ ไอ้ตัวนี้มันมาอยู่ก่อน มันมาอยู่หลังจากที่ผมย้ายไปนครปฐมไง มันก็เลยไม่รู้จักผม แต่ตัวข้างบนน่ะไอ้เดฟอะรู้จัก นี่ไง บ้านทรงไทยที่ผมอยู่นะฮะ ดังนั้นเดี๋ยวผมขึ้นบ้านก่อน ก็นั่นแหละฮะขึ้นตอนนี้ขึ้นมาข้างบน บ้านเรียบร้อยแล้วตอนนี้มืดตื่นแล้วเนี่ยจะจะไปนอนละเออ นี่ก็กินในหมูสะเต๊ะที่ซื้อมาไปแล้วแล้วก็ ของพรุ่งของพรุ่งนี้เช้าก็ซื้ออะไรมาได้แล้วซื้อไอ้ ผัดเผ็ดปลาดุกมันเรียกอะไรสักอย่างแหละแต่ว่าเจ้าเจ้าประจำผมซื้อมาประจำร้านเจ้านี้อร่อยก็เอาไปกินพรุ่งนี้ ซื้อมาแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องห่วงว่าจะต้องกินอะไรพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนนะฮะ ก็นั่นแหละพรุ่งนี้ผมก็คงอยู่บ้านเฉยคงไม่ได้ถ่ายอะไรมากนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวผมจะออกไปแม่กลองวันไหนวันอีกสักวันหนึ่งก่อนที่จะกลับแต่ไม่รู้ว่าจะไปวันไหน เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็นั่งเล่นคอมที่บ้านอีกนี่ครับเพื่อน เออแล้วผมรอให้ลุงเขาว่างก่อนแล้วพอลุงเขาว่างไม่ต้องไปตัดหญ้าเลยแล้วผมจะได้ไป เอ่อ ฝึกขับรถนะ <laughs> เพราะว่าผมอยากขับรถให้ได้ ก็นั่นแหละพูดเบานิดหน่อยเขานอนกันหมดแล้วผมเดี๋ยวจะมาอาบน้ำแล้วผมจะไปนอนแล้วเหมือนกัน <laughs> ผมนอนดึกอยู่คนเดียวไงอยู่บ้านเนี่ย นั่นแหละ เอาไปเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ